สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคการตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่ เป็นเทคนิคที่มีความจำเพาะนิดนึงนะครับก็คือ การตัดเสียงบางส่วนออกนะครับก็คือในคลิปเนี่ยมันจะมี เสียงที่บางทีเราไม่ได้ใช้หรือว่าไม่จำเป็นเราต้องการที่จะตัดออกให้มีความ รวบรัดยิ่งขึ้นนะครับสมมุติว่าอันเนี้ย นะครับ เจ้า Sony Vegas มันมีข้อดีที่ว่าเราสามารถที่จะขยายทั้งแนวตั้งแนวนอนได้นะครับอันนี้คือขยายทั้งแนวตั้งเนี่ย สังเกตว่าคลิปมันจะยาวขึ้นนะครับหรือว่าสังเกตแนวนอนนะครับ หรือว่า ขยายแนวนอนนะฮะ ก็ได้นะครับยืดหดได้ตรงนี้มันมันจะเป็นประโยชน์ในการ ซูมเข้าไปที่ ตำแหน่งต่างที่เราต้องการตัดนะครับสมมุติว่า อันนี้ผมต้องการที่จะตัดเสียงอันนึงออกนะครับสมมุติ จะเป็นอันนี้นะฮะ
ที่ผ่านการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ผมต้องการตัดคำว่าเรียบร้อยแล้วออกนะครับซึ่งเราก็ต้องซูมเข้าไปที่ แถบเสียงก่อนนะครับ แถบเสียง คำว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็หาให้เจอนะฮะ
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วก็อยู่ประมาณตรงนี้นะ
เรียบร้อยแล้ว
นะครับเราก็ขยายให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ หาตำแหน่งที่ใช่นะฮะ
เรียบร้อยแล้ว
อ่า ตำแหน่งก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ที่ผมการตัดตรงนี้ออกนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับวิธีการก็คือเราคลิกนะครับ คลิกที่แถบเสียงอันนั้นให้เป็นสีเหลืองนะครับจะสังเกตจะมีขอบสีเหลืองนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เลื่อน ตัวเล่นวิดีโอเนี่ยมาตรงตำแหน่งที่เราต้องการตัดนะครับก็คือประมาณตรงนี้นะครับ เราก็เอาเมาส์เนี่ยวางบนเส้น ตัวเล่นวิดีโอนะครับแล้วก็ คลิกขวานะครับแล้วก็ split นะฮะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เมื่อ ตัดออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนตัดนะเราก็ต้องเช็คว่าปุ่มตรงนี้มันไม่ได้กดอะไรไว้นะครับสมมติถ้า ถ้าเรามีกดอะไรไว้เนี่ยถ้าเราตัดเนี่ยแล้ว delete เนี่ยมันจะเลื่อนตามกันหมดเลยนะครับเราต้องเช็คว่า เราไม่ได้กดอะไรค้างไว้นะครับ cursor ตรงนี้ก็ต้องเป็นแบบ normal นะฮะโอเคตัดปุ๊บ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ delete นะครับ ก็จะออกไปนะฮะเดี๋ยวเราลองเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ
สไลด์ที่ผ่านการทำความสะอาด
อ่ะเห็นไหมฮะคำว่าเรียบร้อยแล้วก็โดนตัดออกไปเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จัดให้อยู่ตรงกลาง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ลองทำมาดูนะครับการตัดแถบเสียงก็เหมือนกันนะครับก็คือเรา คลิกตรงนี้นะครับ คลิกอันที่เราต้องการให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ เอาเมาส์เนี่ย วางบนคลิปนะครับ ให้วางบนคลิปด้วย แล้วก็วางบนเจ้าตัวเล่นวิดีโอนี้ด้วย แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ split นะครับ เพราะถ้าเราไม่คลิก เราไม่คลิกตัววิดีโอเป็นสีเหลือง เราวางเจ้าตัวนี้อย่างเดียวนะครับ มันจะตัดนะฮะ มันจะตัด ทั้งหมดเลย ก็คือมันจะตัดตั้งแต่ อะไรที่อยู่ตรงกับมันเนี่ยมันตัดหมดเลยนะครับ ตัดแผ่นภาพด้วย ตัดแผ่นเสียงด้วย ตัดด้านล่างด้วย คือตัดหมดนะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะ สมมติคลิกตรงนี้นะครับ split เห็นไหมฮะ ตัดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องระวังมากๆนะครับ ก็ ลองฝึกกันดูนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ